สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะ พี่น้องค่ะ มาพบมาพ้อกันครับในเช้าของมื้อวันที่ 16 เดือนพฤศจิกายนนะคะ ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้นะคะ แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทาง เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้แอดนำมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนนะคะ มี 2 แนวทาง 2 อาจารย์นะคะ ที่แอดนำมาฝากในคลิปนี้นะคะ ก็เป็นแนวทางของพระอาจารย์ศรีสะเกษนะคะ แล้วก็แนวทางจากอาจารย์คนไร้บ้านนะคะ พี่น้องคะ แอดก็ได้นำทั้งสองอาจารย์มาร่วมกันในคลิปนี้คลิปเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าอาจารย์ทั้งสองท่านเพิ่นมื้อเช้านี้ก็ต่างคนต่างฟ้าวเนาะ เพิ่นก็เลยเว้าสั้นนิดนึง พระอาจารย์ศรีสะเกษเนี่ยเพิ่นก็มีกิจนิมนต์นะคะ เพิ่นก็เลยเว้าสั้น เว้าแค่ 2 นาทีกว่านะคะ แล้วก็อาจารย์คนไร้บ้านเนี่ยก็มีลูกศิษย์ลูกหามาหาเพิ่นหลายนะคะ เพิ่นก็เลยเว้าให้ 4 นาทีพี่น้องคะ เพราะว่าความยาวของคลิปเนี่ย อย่างน้อยอย่างต่ำต้อง 8 นาทีขึ้นไปนะคะ แอดก็เลยนำทั้งสองอาจารย์สองแนวทางนี้มาไว้ในคลิปนี้คลิปเดียว บ่ได้มีความประสงค์อย่างอื่นที่สิให้เพิ่นเอาแนวทางเพิ่นมาเทียบกันหรือว่าจั่งใดนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้องเด้อ เอาแนวทางมื้อนี้นะคะ ของทั้งสองอาจารย์นะคะ แนวทางของพระอาจารย์ศรีสะเกษ แล้วก็แนวทางของอาจารย์คนไร้บ้านนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ สิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆ กันค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ สวัสดีนะคะ ชัดอยู่นะคะอาจารย์
อยู่ตีนภู อยู่ในป่ามันก็เลยต้องย่างจักหน่อย
โอ้ ค่ะอาจารย์
ต้องย่างหาที่ทางที่มันบ่ค่อยมีคลื่น
อันนี้ก็มีคลื่นอยู่ ก็ไคกว่ามื้อนั้นนะคะอาจารย์
เดี๋ยวสวยมากมันก็บ่มีคลื่น
ค่ะ
ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเขาเจ้าอยากทยอยมาแน่แล้ว แต่ว่าทันหลายครับ ว่าสิให้โทรตอนเช้า เพราะว่าสวยมาจักหน่อยมันคนสิหลาย
โอ้ มันสิบ่ว่างเนาะค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะ เอาพร้อมเด้อค่ะอาจารย์ มื้อนี้ก็ได้
ครับ พร้อมก็เตรียมตัว
ค่ะ จ้า
พร้อมแล้วเนาะ
จ้า พร้อมแล้วค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีเอฟซีทุกคนเด้อ ให้พิจารณาเอาเด้อบัดนี้ มื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้ว
จ้า
มื้อสุดท้ายไผสิโชคสิหมานขึ้นอยู่กับดวงเนาะ
ค่ะ
เฮาก็เพียงแต่แนะนำแนวทางให้พิจารณาเอาเอง
ค่ะ
เลขก็บ่หนีเก่าดอก
ค่ะ
เรียกว่าอาจสิกลับก็ได้ เลขสิกลับ
ค่ะอาจารย์
เมื่อนั้นก็ให้ไว้301เนาะ
ค่ะ
เลขสิกลับเดี๋ยวเนี่ยมันเดี๋ยวเอา2เข้าใส่203เด้อ
203นะคะ
ครับ203ก็สิมี403เท่านี้ละ
มี203กับ403นะคะอาจารย์
ครับ
มีสองคู่เนาะมื้อนี้
เลขล่าง ครับเลขล่างบ่หนีหนึ่งเด้อเลขล่างก็ได้
เลขล่างบ่หนีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อยู่ต่ำๆเลขอยู่ต่ำๆนี่ละ
ค่ะอาจารย์
เลขกันบ่เป็น12ก็เป็น1 16มีตัวนี้เลข
อืมค่ะ
อันมีตัวนี้นะแนวฝากก็ได้
จ้ะอาจารย์อัน
ถ้างวด สิมาสิบ่ได้อยู่หม้องนี้ได้บาดสิไปพุ่นไปเซกาได้บาด
อ๋อ
ยับเข้ามาเรื่อยมาทางใกล้อุดรเฮาแล้วล่ะยับเข้ามาทางเซกาบาด
อ๋อค่ะอาจารย์
ไปอยู่ สิได้ไปอยู่อั่น ปราสาท บ้านโคกแดงเซกา
อืมๆค่ะอาจารย์
ยับเข้ามาเรื่อย
ค่ะ
มีอันใดเพิ่มเติมอีกว่า
อัน อาจารย์บ่เว้าความฝันสู่ฟังแหน่บ่ค่ะเช้านี้ค่ะอาจารย์คะ
โอ้ ฝันลักษณะเก่าเขาบอกให้ขี่รถกลับ
เขาบอกให้ขี่รถกลับ
เลข ขี่ไปแล้วขี่กลับว่าซั่น
ทะเบียนรถอาจารย์อิหยังคะ
06
อืม
ทะเบียนรถ06แต่ว่าหังบ่เต็มหังบ่เตียว06
บ่ตีเอา06นะคะอาจารย์
เพราะว่าเลขตัว เตียน3ได้มานั่นมันเป็น301เนาะเขาเลยบอกขี่รถกลับ
ค่ะ
ขี่ไปแล้วให้กลับเด้อว่าซั่นแต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันว่าได้ใส่แหวน2วง แต่ว่าวงหนึ่ง กลายเป็นใส่ไปใส่มากลายเป็นทองปลอม
ค่ะ
มันลอกสีลอก
ค่ะ
ที่ศูนย์ในร้านทองเขา
โอ้ศูนย์อีกแล้วมื้อนี้ก็ได้
ศูนย์ศูนย์ครับยังว่าเลขมีศูนย์
ค่ะ
เลขวันนี้ศูนย์เด้อเลขบนนะ
อ๋อค่ะค่ะอาจารย์เลขบนบ่หนีศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ ค่ะ
แต่ว่าบ่คือมันบ่เคยมันบ่เคยใส่ของปลอมเหมือนกันนะมันกลายเป็นมันหลุดลอกออกว่าซั่น
ตอนแรกมันก็เป็นทองดีๆว่าติอาจารย์คะ
ไปศูนย์ ครับไปหันไปศูนย์ให้ร้านทองเขา
อืมค่ะ
นั่นล่ะความฝันมีแต่ศูนย์ยังว่า
เออมีแต่ศูนย์เนาะอัน
ครับ
คลิปเบิ่งหนึ่งหันคลิปก่อนหน้านั้นก็ศูนย์ศูนย์ให้ผู้หญิง
ศูนย์คือเรา ท่านแรกๆกูดามันศูนย์วัน09
ค่ะ
มันก็งวดนั้นก็ฝันมีแต่คนตาย
ค่ะ
คลิปแรกๆพอดี กลับมาก็ศูนย์ในผู้ยิ่งอีกวังกลางๆวันที่14วันนี้อันมื้อนี้ก็ศูนย์เมื่อคืนศูนย์ในร้านทองนี่บัด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทองปลอมขายให้กันว่าซั่น
อืมค่ะอาจารย์
ก็มั่นใจว่าเลขมีศูนย์นะ
ได้ค่ะอาจารย์คะ
ครับคันผู้ใดได้ตัวใดก็เอาศูนย์เขาใส่คันบ่มั่นใจ03นะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าศูนย์นี่มาบนเนาะอาจารย์เนาะค่ะ
มาบนศูนย์มาบน
ได้ค่ะอาจารย์คะ จ้ะ เอา ขอบคุณอาจารย์หลายๆ เด้อ ไปไสมาไสก็ขอให้ปลอดภัยเด้อค่ะอาจารย์
ครับ ครับ ขอบคุณครับ
จ้า ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ โชคดีค่ะ
ครับ
อาจารย์ค่ะ พระอาจารย์คะ
เจริญพรจ้า
จ้า มาถามนี่แหละค่ะ เช้า 16 นี่แหละค่ะ พระอาจารย์คะ
วันนี้เป็นโค้งสุดท้าย
จ้า
ที่จะได้ออกจากป่า วันนี้แล้วก็เมื่อคืนนี้รู้สึกว่า มันยังไงไม่รู้เหมือน จริงๆ แล้วก็ไม่อยากพูดอะไร เพราะเราพูดกันมาสองครั้งแล้ว มันเปลี่ยนแปลงมาทุกวัน ตอนแรกมาเปลี่ยนเป็น 14 แล้วตอนนี้ เมื่อคืนนี้ ตัวนี้อาตมาจะประกัน 100%
ค่ะ
ประกันเลยนะ
ค่ะ
ประกันเลย 40
40 สวัสดีค่ะ
20
ค่ะ
เพราะว่าฝันว่าเด็กนี่มันตายใช่ไหม
ค่ะ
ฝันเห็นเด็กตาย
ค่ะ
แล้วตอนนี้มันมีคนมาบอกว่าให้เอาขึ้นไปไว้ข้างบนบ้าน
ค่ะ
เขาก็เลยให้อาตมาไปนั่งข้างๆ ข้างๆ ศพนั่น
ค่ะ
ข้างศพเด็กอ่ะ พอไปนั่งยังไงมันก็เนี่ยมันคนตายแล้วเนาะ มันก็ตาย ทีนี้คนจะเอาลงไปข้างล่าง เขาบอกว่าให้อยู่ข้างบนนั่นแหละ
ค่ะ
เขาก็เลยนิมนต์อาตมาขึ้นไปนั่งอยู่ข้างๆ ศพนั่นแหละ
ค่ะ
ทีนี้อาตมาก็เลยบอกว่า เลขตัวเนี้ย 20 40 แต่ว่าคำว่า 40 เนี่ย 40 นี่ไม่ต้องไปกลับ ถ้า 20 02 นี่กลับไว้หน่อย
ค่ะ
กลับไว้
ค่ะ
ถ้าหนักก็หนักไว้ หนัก 40 นะ เลขล่าง ข้างบนกันบนไว้ด้วย
ค่ะ
มีแค่นี้แหละ 40 20 02 เด้อ มีเลขอยู่สามตัว
เออ มี 40 นี่ตรงๆ 20 นี่ 20 นี่กลับเป็น 02 นำนะคะพระอาจารย์คะ
จ้า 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 แค่นี้
ค่ะ พระอาจารย์ เอา พระอาจารย์เล่าอันว่างแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีส่ำนี้นะคะ เดี๋ยวแอดสิไปสรุปให้พ่อแม่พี่น้องอีกเทื่อนึงนะคะ เมื่อคืนนี่ช่วงตี 3:39 พระอาจารย์เล่าโทรมาเนาะ จนแอดตกใจนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ สงสัยลาวก็สิอยากบอกนี่แหละ เพราะว่าลาวฝันคักนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ เดี๋ยวแอดสิมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องในท้ายคลิปเด้อพี่น้องเด้อ เอา มาฟังท้ายคลิปค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้มีสองแนวทางสองอาจารย์นะคะ มีแนวทางของอาจารย์คนไร้บ้านกับพระอาจารย์ศรีสะเกษค่ะ พี่น้องคะ แนวทางของอาจารย์คนไร้บ้านค่ะ โค้งสุดท้ายนี้มี 203 403 นะคะ แล้วก็ล่างวิ่ง 1 ค่ะ แนวทางมี 12 กับ 16 พี่น้องคะ แคปหน้าจอนะคะ บัดนี้นะคะ เป็นแนวทางจากพระอาจารย์ศรีสะเกษค่ะ มี 40 40 นี่บ่ต้องกลับนะคะ ตรงๆเลย แต่ว่า 2002 นี่ให้กลับเอาไว้พร้อม พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางของทั้งสองอาจารย์นะคะ มีส่ำนี้เนาะ พี่น้องคะ จั่งใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง และก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของทั้งสองอาจารย์สองท่านนี้นะคะ อย่าลืมค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้ยังทันนะคะ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ละใบสองใบนะคะ หาเทื่อมีโชคไปนำกันในงวดนี้นะคะ พี่น้องคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุผู้สุคนค่ะ สำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากอาจารย์คนไร้บ้านนะคะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์ศรีสะเกษค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ